สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ผมสายชลคนโก้ คนเดิม ตอนนี้ บ่ายสอง ห้าสิบแล้วครับตอนนี้ อยู่อำเภอสวี ชุมพรจะเข้าหลังสวนนะครับ โอ้ นี่ขับมาดีๆแดดออกเนี่ยฝนตกเลยเนี่ยอยู่สวีฝนตกจะเข้าหลังสวนเนี่ย แต่ฝนตกก็ไม่ต้องรีบต้องรอนะครับไม่ต้องไปนั่นนะ นี่ข้างหน้าก็มืดฝนแล้วเนี่ยดูว่า อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเลยพ่อพี่น้อง นั่นดูว่ามืดฝนแล้วรถก็ไม่มีแอร์เลยเนี่ย สองรถไม่มีแอร์เลยนะโอ้ยังทรมานรถไม่มีแอร์ด้วย เปิดกระจกวิ่ง โอ้ มาภาคใต้แล้วนะ เที่ยวที่แล้วไปกระบี่กลับมาได้กรุงเทพสองเที่ยวอันนี้มาได้งานไปภูเก็ตครับ โอ้ยขับไปขับมา นี่ใช่ไหมฝนตกแล้วก็นี่หมดฝนแล้วเด้เนี่ย อำเภอทุ่งตะโกก่อนครับทุ่งตะโกแล้วก็หลังสวนโทษทีด้วยพ่อพี่น้อง จำผิด นี่ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูฟ้าหลังฝนเลยซ้ำแดดซ้ำร้อนแล้วเนี่ย ออกมาจากชลบุรีสี่ทุ่มมันยังไม่ไปไหนมาไหนเลยจะบ่ายสามแล้วถึง ทุ่งตะโกอยู่เลยนะบ้า โอ้ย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 ขับเร็วก็บ่ได้ นั่นดูว่าไหนไหม แดดแจ้งโคโลเลยพ่อพี่น้องดูว่า เมื่อกี้ยังฝนอยู่ดีๆแดดอีกแหละ เออ อากาศคนละเรื่องเลยเนี่ย ถ้าจะไปถึงภูเก็ต กี่โมงรู้ดิ ดูทรงเหรอบ่ายสามยังไม่ไปถึงสุราษฎร์เลย โอเคเด้อพ่อพี่น้องให้ดูอากาศมันเปลี่ยนแปลงเชียวนะครับขับรถขับลา นั่นแหละไม่ว่าจะเส้นทางไหนหรือพ่อพี่น้องเลย ใช้ความระมัดระวังจังนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกไงพ่อพี่น้องเลย ครับ โอเคเด้อพ่อพี่น้องใครกำลังเดินทางแบบผมก็เดินทางในความปลอดภัยทางไปและกลับเด้อ แล้วก็ลมยาก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องอากาศจะเป็นงี้นะครับแล้วก็แดดออกแล้วก็ฝนตก สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าเด้อครับจากผมสายคนโก้เหมือนเดิมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง